ครับกับ simjung channel นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ หลังจากที่รัฐบาลประกาศ แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตที่จะให้ประชาชนจำนวน 50 ล้านคน ภายใต้ วงเงิน 500,000 ล้านบาทโดย ร้านค้าประชาชนจะลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ ได้ในไตรมาส 3 และ เริ่มแจกเงินในไตรมาส 4 ผ่าน ในปี 2567 แต่ก็มีประเด็นในโลกโซเชียลที่ว่าการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทจะให้ เฉพาะผู้ ยื่นภาษีพิสูจน์รายได้เท่านั้นสร้างความฮือฮา ให้กับชาวเน็ตอย่างมาก ล่าสุดนายเผ่าภูมิ โรจนสกุลรองหัวหน้าพรรค เพื่อไทยโพสต์ ข้อความชี้แจงถึงความชัดเจนของผู้ได้รับสิทธิ์ รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต ดังนี้ผู้มีสิทธิ์ได้เงิน 10,000 บาทในโครงการ 1. อายุ 16 ปีขึ้นไป ทุกคนอยู่ในระบบภาษีและไม่อยู่ในระบบภาษี ทั้งที่ยื่นแบบ และไม่ยื่นแบบ 2. ตัดผู้ที่มีรายได้พึงประเมิน เกิน 840,000 บาทต่อปีออก 3. ตัดผู้มี เงินฝากในสถาบันการเงินพาณิชย์และสถาบันการ เงินเฉพาะกิจของรัฐ รวมกันทุกบัญชี ไม่เกิน 500,000 บาทออก ที่เหลือได้รับทุกคน ขออภัยครับ ได้ทุกคน ครับซึ่งจะมี คนผ่านเงื่อนไขนี้ราว 50 ล้านคน ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ